ในการบรรยายครั้งที่6นี้ จะได้พูดโดยหัวข้อว่า สภาวะธรรม ที่ต้องรู้จัก สภาวธรรมที่ต้องรู้จัก คำว่าสภาวธรรมนี่ ใช้กันในหมู่นักศึกษาธรรมะ ชั้นที่เรียกว่าสูงกว่าธรรมดา เรียกว่าชั้นปรมัตถ์ทำนองนั้น บางคน จะเคยได้ยินมาแล้ว บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ได้สำหรับคำว่า สภาวธรรม ถ้าไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้เรื่องก็เรียกว่า ลำบากหน่อย หรือว่ายัง ต่ำเกินไป ในหมู่นักศึกษาธรรมะ ระดับสูงเขาถือว่า เป็นสิ่งธรรมดา ที่ต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่า สภาวะธรรม ถ้าไม่รู้จักก็เป็นที่เยาะเย้ย หรือเป็นปมด้อย ของคนคนนั้น จะได้รับการดูหมิ่นเหยียดหยามว่ายังไม่รู้อะไรก็ได้ จงรู้จักคำว่า รู้จักสิ่งที่เรียกว่า สภาวะธรรมกันหาไว้เสีย สภาวะแปลว่าเป็นเอง เป็นอยู่เองเป็นอยู่ตามธรรมชาติเอง ธรรมแปลว่าสิ่ง สภาวะธรรมแปลว่าธรรมที่เป็นอยู่เอง โดยธรรมชาติ จำไว้พูดกันบ้างเลยว่าสภาวะธรรมสภาวะธรรม ก็คือธรรมที่เป็นอยู่เองทั้งหมด ที่ควรทราบในส่วนลึก นี่ก็เป็น หลักพื้นฐาน ทั่วไป สำหรับจะมาพูดเป็นเรื่องนั่นเรื่องนี้หรือเอามาผสมกันเข้ากับคำนั่นคำนี้คำโน้น ก็เป็นเรื่องที่ ยืดยาวไปได้เหมือนกัน แต่คอยรู้ว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐาน เช่นเดียวกับเรียนวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี่ ก็เรียนสิ่งที่เรียกว่าธาตุ ธาตุทั้งหลายธาตุทั้งปวงแล้วก็เป็นอะไรก็ได้ต่อไป ทำนองนั้น สภาวธรรมธรรมที่เป็นอยู่เอง โดยหลักพื้นฐาน ในทางธรรมก็เรียกว่าได้พูดกันในระดับสูง ในทางโลกก็ ใช้ประโยชน์ได้ตามสมควรคือรู้จักสิ่งที่มันจริง อยู่โดยพื้นฐาน คำแรก ของ สภาวธรรม คำแรกของเรื่องสภาวธรรม ที่จะเอามาพูดกันก็ คือสิ่งที่เรียกว่า ธาตุอีกเหมือนกัน ธาตุธาตุธาตุ คือ มี หลักที่ สำคัญหรือทั่วไปที่สุดว่าทุกสิ่งเป็นธาตุ ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุนับไม่ไหว จะนับกันก็นับกันโดย หัวข้อหรือประเภทของมัน แต่ถ้าพูดแล้วก็ทุกสิ่งเป็นธาตุหมดไม่ว่าอะไร ก็มีอยู่สองประเภท คือสังขตธาตุ และอสังขตธาตุ สังขตธาตุคือธาตุที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ก็ตั้งอยู่ด้วยเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ธาตุเหล่านี้เรียกว่าสังขตธาตุ ทุกอย่างนอกจากนิพพาน ก็เป็นสังขตธาตุนะมันมีมาจากเหตุปัจจัยตั้งอยู่ด้วยเหตุปัจจัย เป็นไปตามเหตุปัจจัยเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ทั้งหมดนี้เรียกว่าสังขตธาตุธาตุที่มี เหตุปัจจัยปรุงแต่งจำคำว่าสังขตธาตุไว้ อันที่สองคืออสังขตธาตุ ธาตุที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง กล่าวได้ว่าก็มีสิ่งที่เรียกว่า นิพพาน และเป็นหลักใหญ่ แต่ถ้าดูให้กว้างให้ลึกแล้วก็จะพูดได้อีกว่า กฎหรือสัจจะทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่ากฎกฎกฎเช่นกฎ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตากฎอิทัปปัจจยตากฎอะไรก็ตามไอ้กฎตัวกฎตัวสิ่งที่เรียกว่ากฎนี่เป็นอสังขตะได้ ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันจึงไม่เปลี่ยนแปลง ถ้ามองดูอย่างก็คือความว่าง สภาพว่างความว่าง ที่แท้จริง ที่เป็นอยู่ตามธรรมชาตินี่ก็ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ถ้ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งแล้วก็ไม่ว่าง งั้นอสังขตธรรมจะเล็งถึงพระนิพพาน กฎกฎ กฎทั้งหลายสัจจะหรือกฎทั้งหลาย แล้วก็ความว่างนี่ ถ้าที่เห็นกันอยู่ง่ายๆเนี่ยมีสามอย่างนี้เรียกว่าอสังขตธาตุ เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับชีวิตจิตใจเกี่ยวกับ คนเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับแผ่นดินเกี่ยวกับ ดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างคือเป็น สังขตธาตุนะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามแบบของมัน ส่วนอสังขตธาตุไม่ต้องเปลี่ยนแปลง และถือว่าไม่ได้มีการเกิดขึ้น แต่มันก็มีอยู่ตลอดกาลจึงไม่มีการดับ ไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีการดับแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลา เพราะอะไรไปปรุงแต่งให้เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ ไม่เกิดไม่เปลี่ยนไม่ดับ นี่เป็นตัวสภาวะธรรมชั้นลึกชั้นพื้นฐาน มีคำอยู่สองคำคือสังขตธาตุกับอสังขตธาตุ นี่หมวดหนึ่ง ทีนี้ก็ มาถึงสิ่งที่เรียกว่าอายตนะ อายตนะ คำนี้แปลว่าสิ่งที่จิตสัมผัสได้ จิตรู้สึกได้สัมผัสได้ มันก็มีสองอย่างอีกนั่นแหละ คืออายตนะประเภทที่ยังเป็นสังขตะ สิ่งที่ยังเป็นสังขตะทั้งหลายเราก็สัมผัสได้ทุกอย่าง ก็เรียกว่า สังขตะอายตนะ ที่อายตนะ ที่ เป็นอสังขตะเราก็สัมผัสได้คือพระนิพพาน คำว่าเราที่หมายถึงจิตนะ จิตสัมผัสได้พระนิพพานจัดเป็นอายตนะอันหนึ่ง ฝ่ายที่เป็นอสังขตะ อายตนะฝ่ายที่เป็นสังขตะคือมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงได้นี่ก็เช่นว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยอายตนะหก ตัวอายตนะภายนอกหกนั่นอายตนะ ที่เป็นสังขตะที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง แล้วก็สูงขึ้นไปถึง ธรรมะ ที่เป็นนามธรรม รูปอรูปฌานอรูปฌาน อรูปฌานสี่ดูรายละเอียดเองในตำรา อากาสานัญจายตนะ มันมีคำว่าอายตนะต่อท้ายอยู่แล้ว อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ อายตนะอันนะสี่นี่ ก็ยังเป็นอายตนะสังขตะ จิตที่จิตสัมผัสได้ เมื่อจะลึกละเอียดถึงขนาดนี้ก็ยังเป็นสังขตะจะมีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง ถ้าพ้นจากนี้ไปก็เป็น อสังขตะคือนิพพานนิพพานเป็นอายตนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาภิกขเวตถายตนัง ว่าอัตถิภิกขเวตถายตนัง อัตถิเรามีอยู่ภิกษุทั้งหลายอายตนะนั้นมีอยู่ก็ บรรยายลักษณะเป็นพระนิพพาน คำว่าอายตนะอายตนะนี่ก็มีอย่างนี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จิตสัมผัสได้